สวัสดีค่ะ ดิฉันอาจารย์จำปาร้องคำเป็นศิษยาภิบาล คริสตจักรมหาพรตรีมณฑล เราพบกันทุกวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ซึ่งเป็นการศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกัน ตอนนี้เรากำลังเรียนกันในหัวข้อการเผชิญปัญหา แต่ก่อนสิ่งอื่นใดให้เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อน ขอพระเจ้าทรงนำในการเรียนนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับถ้อยคำของพระองค์ เพื่อจะน้อมนำมาปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันของเราทั้งหลาย เพื่อชีวิตของเราทั้งหลายจะห่างไกลจากความทุกข์ยากลำบากและปัญหาที่มีมาในชีวิตตลอดเวลา ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญาให้กับเราในเวลานี้ทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟังที่จะมีความเข้าใจในถ้อยคำของพระองค์เจ้า ตลอดถึงน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ในชีวิตของเราจากพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ด้วย กราบมอบไว้กับพระองค์เป็นผู้ทรงนำในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน วันนี้เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับรายละเอียดของปัญหามากยิ่งขึ้น ดิฉันตั้งชื่อเรื่องว่าปัญหานั้นฉันเลือกเองนะคะ ส่วนมากเราจะโทษคนอื่นนะโยนความผิดไปให้คนอื่น ไม่ว่าเราจะเผชิญความอุปสรรคปัญหาความยากลำบากความทุกข์อะไรก็แล้วแต่ เรามักจะหาแพะที่จะมารับบาปในสิ่งที่เราทำ ก็ตัวอย่างเห็นก็อยู่ในสวนเอเดนแล้วนะคะ เมื่อ อาดามทำบาปนะตัดสินใจด้วยตนเองที่เชื่อฟังภรรยา แล้วเมื่อพระเจ้าถามเขาก็โทษเอวา เมื่อพระเจ้าถามเอวา เอวาก็โทษ งูนะมารซาตาน ก็มารซาตานไม่รู้จะโทษใคร ก็ต้องรับ ไปเต็มๆ <laughs> ปัจจุบันนี้ก็เช่นเดียวกันนะ เราทั้งหลายนะ มักจะโทษคนอื่นนะ ไม่มีอะไรจะโทษก็โทษพระเจ้า โทษซาตานบ้างละแต่เราไม่ค่อยดูรายละเอียดของปัญหาที่มาที่ไปอย่างชัดเจน แท้ที่จริงแล้วเรานั่นแหละเป็นตัวเอนะคะ เหมือนอาจารย์เปาโลได้กล่าวที่บอกว่าในบรรดาคนบาปนั้นข้าพเจ้าเป็นตัวเอข้าพเจ้าเป็นตัวเอกข้าพเจ้านี่แหละเป็นคนสำคัญที่ทำบาป เราทั้งหลายควรจะยอมรับความจริงนะ ไม่พยายามที่จะปฏิเสธหลีกหนีมัน แล้วก็โยนความผิดให้คนอื่น เรามาดูถึงรายละเอียดที่มาของปัญหาและความทุกข์ยากลำบาก ตามที่ดิฉันได้กล่าวไปแล้วว่าปัญหาความยากลำบากความทุกข์เกิดขึ้นมาจากการเลือกของมนุษย์เองนะ และเราก็โทษอาดัมเอวาไม่ได้ แม้ทุกวันนี้เรามีทางที่จะเลือกได้ เราก็ยังไม่เลือกทางที่ดีที่ถูกต้อง โดยเฉพาะทางที่พระวจนะของพระเจ้าสอนไว้ วันนี้เรามาดูด้วยกันว่า ปัญหานั้นฉันเลือกเองก็เพราะอะไรคะ สิ่งแรกเลยที่ดิฉันอยากจะพูดถึงที่คนไม่อยากจะฟังแต่ก็มีอยู่ในชีวิตของเราและเราก็ยังทำเป็นนิจศีลในชีวิตของเรานั่นก็คือบาปนั่นเอง บาปเป็นตัวก่อปัญหาแทบจะทุกเรื่องในชีวิตของเรา แม้แต่ปัญหาสุขภาพ เราได้เรียนรู้และเราก็ฟังหมอมาเยอะผู้รู้ก็เยอะที่พูดถึงที่มาที่ไป ของปัญหาสุขภาพและโรคภัยไข้เจ็บต่างๆส่วนมากมันเกิดมาจากวิถีการใช้ชีวิตการกินการดื่มของเราเองนะคะ พระเจ้าสร้างสิ่งที่ดีให้เราทานเราก็หันไปผลิตสิ่งที่ไม่ดีนะคะเอาสิ่งที่ธรรมชาติที่ดีไปผสมผสานทำมาใส่สารเคมีเข้าไปใส่อะไรเข้าไปเยอะแยะแล้วก็มีผลเสียต่อร่างกายของเรา และส่วนมากเราทั้งหลายที่บริโภคอาหารเราจะเน้นความอร่อยความชอบของเรา เป็นที่หนึ่งนะคะฉะนั้นมันก็จึงก่อเกิด ปัญหาสุขภาพของเราทานไม่เป็นเวลาบ้างไม่พักผ่อนบ้างนอนไม่เป็นเวลากลางคืนเขาให้นอนก็ไม่นอนมานอนกลางวันนะไม่เคยออกกำลังกายเลยวันๆแทบจะไม่กระดุกกระดิกนะเพราะว่าทุกวันนี้เราสะดวกสบายมากเกินไป สุขภาพจึงไม่ดี ฉะนั้นหลายครั้งปัญหาสุขภาพเกิดมาจากการใช้ชีวิตประจำวันของเรา จริงไม่จริงคะ และอีกอย่างหนึ่งไม่เพียงแต่ปัญหาสุขภาพปัญหาต่างๆมันก็เกิดมาจากนิสัยส่วนตัวของแต่ละคน ที่ ทำมาและยังอาจจะทำอยู่นะเป็นผลส่งให้คนนั้นกลายเป็นคนที่นิสัยไม่ดีเราต้องยอมรับนะคะว่าในตัวเรานะมีนิสัยที่ไม่ดีเยอะแยะและนิสัยไม่ดีนั่นแหละมันส่งผลไม่ดีต่อตัวเราเองนำปัญหามาสู่เราเองในที่สุด เราอาจจะทำบาป ในการฆ่าคนทำแท้งขโมยอู้งานไม่สัตย์ซื่อหลอกลวงมุสายุ่งกับธุระของคนอื่นหาเรื่องให้ตัวเอง ประมาทไม่รอบคอบเลินเล่อ เยอะแยะไปหมดนะเป็นการทำบาป และสิ่งเหล่านี้แหละนำมา ซึ่งปัญหาในชีวิตของเรา บางครั้งการทำบาปในอดีตที่สะสมมาเรื่อยๆก็มีผลส่งต่อตัวเราเองดังเราจะเห็นตัวอย่างนะ เหมือนกับหญิงชาวสมาเรียที่พระเยซูทักท้วงเขา นะทำบาปเรื่องการล่วงประเวณีจนไม่มีสามีเป็นตัวเป็นตน หรือว่ามีแล้วก็เลิกมีแล้วก็เลิกอาจจะเกิดมาจากปัญหาส่วนตัวอะไรก็แล้วแต่ และก็นิสัยที่ยังมีเนื้อหนังอีกเยอะแยะนะคะโลภโกรธหลงกิเลสตัณหาเยอะแยะเราต้องยอมรับ ใช่พระเยซูยกบาปในอดีตของเราไปแต่เราก็ต้องยอมรับว่าณปัจจุบันเรายังมีอยู่และเราจะต้องต่อสู้กับมันพระเจ้าของพระเจ้าได้บอกว่าเราต้องต่อสู้กับเนื้อหนังของเราไม่ใช่ไปตอบสนองมันส่วนมากเรามีแนวโน้มที่จะตอบสนองกับเนื้อหนังเราอยากเราก็ทานเราอยากทำเราก็ทำเราไม่อยากทำเราก็ไม่ทำนี่เลยเป็นตัวตนของเนื้อหนังของเราในแต่ละวันหากเราใช้ชีวิตเพื่อสนองความอยากของเรานั่นแหละความอยากของเราส่วนมากจะอยากในสิ่งที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะและเมื่อเราทำจนเป็นนิจสินเป็นนิสัยมันก็สะสมสิ่งที่ไม่ดีนำมาผลส่งต่อชีวิตของเราในปัจจุบันสร้างปัญหาความทุกข์ยากลำบากให้แก่เราด้วย และบาปบางอย่างก็มาจากเชื้อสายด้วยนะคะบาปที่มาจากเชื้อสายของเรา เราเห็นว่าโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างก็มาตามกรรมพันธุ์นะคะความพิการต่างๆความเจ็บป่วยบางอย่างโรคจิตประสาทบางชนิดก็เกิดมาจากเชื้อสายแต่เราสามารถที่จะตัดขาดและเอาออกไปได้เพราะพระเยซูได้มาทำลาย คำแช่งสาปนั้นแล้วนะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเอาหรือไม่ และบางครั้งบาปของคนอื่นที่อยู่รอบตัวเรามันก็ส่งผลต่อตัวเราเช่นบาปของผู้นำนะ ถ้าผู้นำในชุมชนหรือใน เมืองหรือในประเทศที่เราอาศัยอยู่ถ้าผู้นำทำบาปนะคอร์รัปชันมันก็ส่งผลต่อชีวิตของประชาชน บาปของผู้นำในครอบครัวทำผิดก็ส่งผลต่อลูกและภรรยา เราจะเห็นว่าบาปไม่เพียงแต่ส่งผลต่อตัวเราเองแต่ยังส่งผลต่อคนรอบข้างสร้างความเดือดร้อนให้กับคนรอบข้างที่อยู่ใกล้ชิดเรานะคะ และบาปก็ยังมีอีกนะคะก็คือการไม่เชื่อฟังนั่นเป็นบาปใหญ่และเป็นบาปของทุกคนที่ทำนะคะ การไม่เชื่อฟังในอดีตในสมัยอาดัมเอวา มันส่งผลการแช่งสาปเกิดขึ้นในชีวิตของเรา และณปัจจุบันเราก็ยังทำบาปนั้นอยู่ บาปที่เขาเรียกว่าไม่เชื่อฟังก็คือชอบฝ่าฝืนชอบละเมิดชอบท้าทายกฎ ไม่ยอมอยู่ในกฎเกณฑ์ จนมีคำพูดบอกว่ากฎเขามีไว้แหก แต่สำหรับคนของพระเจ้าไม่ใช่นะแท้ที่จริงกฎทุกอย่างที่ตั้งขึ้นมา ถ้าเป็นกฎที่ดีมีไว้เพื่อปกป้องเราป้องกันเราให้เราได้ปลอดภัย คริสเตียนควรจะเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตอยู่ในร่องในรอยอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบ และโดยเฉพาะพระวจนะของพระเจ้า พระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวถึงผลของการเชื่อฟังนั้นมีมากมายเลย ถ้าเราไปเปิดดูในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัตินะบทที่ 28 เนี่ย ได้กล่าวถึงพระพรแห่งการเชื่อฟัง และ สิ่งที่จะส่งผลต่อชีวิตของคนที่ไม่เชื่อฟังด้วยคือตรงกันข้าม คำแช่งสาป บางคนบอกว่าพระเยซูไถ่เราให้หลุดพ้นจากการแช่งสาปแล้วเราจึงไม่มีการแช่งสาปเราพ้นจากการแช่งสาปแล้วจริงค่ะ แต่ถ้าคุณยังดำเนินชีวิตอยู่ในวิถีดื้อดึงแข็งกระด้างไม่เชื่อฟัง คุณจะรับคำแช่งสาปไหมคะคุณบอกคุณพ้นแต่คุณไปเดินอยู่ในวิถีนั้นนะคุณจะพ้นไหมคะไม่พ้นใช่พระเยซูช่วยเราออกมาแล้วก็กลับไปเดินอีก เราก็ต้องรับผลในสิ่งเหล่านั้นนี่เป็นสิ่งที่คริสเตียนมากมายเข้าใจผิดพระเยซูช่วยเราพ้นแล้วเราพ้นโดยปริยายนะเราใช้ชีวิตยังไงก็ได้นั่นไม่ใช่เลย นั่นแหละตัวก่อปัญหาความคิดแบบนี้เป็นตัวก่อปัญหา เราต้องมีโอกาสใคร่ครวญนะคะปัญหาทุกอย่างความทุกข์ยากลำบากความเจ็บไข้ได้ป่วยความกดดันต่างๆที่เกิดขึ้นกับเรา อย่าด่วนนะอย่าด่วนที่จะโทษบุคคลรอบข้าง อย่าด่วนที่จะโทษอะไรอะไรชะตากรรมชะตาชีวิตของเรา นะ อย่าด่วนที่จะโทษพระเจ้าหรือโทษผีมารซาตาน ค้นหารายละเอียดให้ดีว่าปัญหานั้น เป็นปัญหาที่เราเลือกเองหรือเปล่า ถ้าเราเลือกเองเราก็ต้องรับและเผชิญกับมันด้วยดี โดยวิถีของพระเจ้า มีคนมากมายเลือกคู่นะ ดิฉันเชื่อแน่ว่าสมัยนี้ไม่มีแล้วล่ะคลุมถุงชนในสังคมไทยนะ เราเลือกเองนะคู่ชีวิตเราเลือกเอง เราลืมไปแล้วเหรอที่วันที่เราตัดสินใจเลือกชายหรือหญิงคนนี้มาเป็นคู่ชีวิต แต่พออยู่ด้วยกันนานๆมีปัญหาเรามีความรู้สึกว่า ทำไมพระเจ้า ให้ผู้ชายหรือผู้หญิงคนนี้กับเรา และเราก็อยากจะเลิก เราไม่อยากจะใช้ชีวิตร่วมกับเขาแล้ว ปัญหานี้คุณเลือกเองไหมคะ ใช่ เราเลือกเอง ฉะนั้นถ้าเราตระหนักว่าเราเลือกเอง บางคนเลือกคู่ตั้งแต่สมัยยังไม่เชื่อในพระเจ้า อาจจะมีข้ออ้างว่าก็ตอนนั้นเรายังไม่มีพระเจ้า เราจึงเลือกผิด ไม่สำคัญค่ะ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนท่าทีของเราตามพระวจนะของพระเจ้า ถ้าเราเรียนรู้ที่จะทำตามถ้อยคำของพระเจ้าในบทบาท ในวิถี ของเราในการที่จะปฏิบัติ ในหน้าที่ของเราความรับผิดชอบของเราต่างๆ โดยไม่เรียกร้องว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องทำก่อนและเราถึงจะทำ ปัญหาทุกอย่างการแก้ปัญหาทุกอย่างเริ่มต้นที่ตัวเรา ไม่ใช่เริ่มต้นกับอีกฝ่ายหนึ่ง ถ้าเราเริ่มต้นที่ตัวเรา เราจะเห็นถึงการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ฉะนั้นเมื่อมีปัญหาก็ต้องเริ่มต้นมาค้นดูที่ตัวเราเอง สาเหตุของปัญหานั้นๆ ปัญหาสุขภาพ ถ้าดิฉันจะมีปัญหาสุขภาพขึ้นมาบ้าง ดิฉันก็คงไม่โทษใครนะ ก็ต้องโทษตัวเอง บางคนอาจจะบอกว่าโหอาจารย์เป็นคนที่ดูแลสุขภาพดีนะ ไม่เลยนะ ไม่ใช่ดีเลย ปัจจุบันก็ยังบริโภคในสิ่งที่ตัวเองชอบอยู่ และอาจจะมีข้ออ้างบอกว่าโอ้พระองค์เจ้าค่ะ มันก็ต้อง enjoy life บ้างสินะ หมายว่าก็ต้องมีความชื่นชมยินดีในการใช้ชีวิตในการกินการดื่มบ้าง ใจคอพระองค์จะให้ทานแต่อะไรที่ไม่ชอบตลอดทุกวันสามมื้อมันก็ไม่ไหว ขอบ้างเถอะอะไรอย่างนี้นะคะ ก็นั่นแหละบางทีเราก็มีข้ออ้างนะ เราไม่ได้เข้มงวด 100% ถ้าเราเข้มงวด 100% เนี่ยแน่นอน เราแทบจะไม่มีปัญหาสุขภาพเลย นะในสิ่งที่เราตัดสินใจทำตัดสินใจเลือกในชีวิตของเรา เมื่อมันส่งผลเกิดขึ้นมาเราต้องยอมรับที่จะเผชิญกับมัน แต่ต้องเผชิญด้วยวิธีของพระเจ้า และปัญหานั้นมันจะค่อยๆทุเลาเบาบาง และจะหมดไปในที่สุด ถ้าเรายังดึงดันยืนอยู่ในจุดที่เรายืนและไม่ปรับเปลี่ยนและเรามีความรู้สึกว่าถ้าเป็นปัญหาความสัมพันธ์เรามีความรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องเปลี่ยน อีกฝ่ายหนึ่งต้องทำอย่างถูกต้อง เราคิดว่าเราถูกต้องแล้วไม่มีใครถูกต้องค่ะที่สุด เราทุกคนมีข้อบกพร่อง หน้าที่ของเราก็คือหันมาจัดการกับตัวเราเอง เราไม่มีสิทธิ์ที่ไปจัดการคนอื่น เพราะว่านั่นเป็นตัวของเขาเองที่จะจัดการตัวเขาเอง หน้าที่ของเราจัดการตัวเราเอง จัดการกับปัญหาที่มันขึ้นอยู่กับเรา เคลียร์ตัวเราเอง ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดอย่างถูกต้อง และลองดูว่าปัญหาที่คุณเผชิญอยู่นั้น มันจะทุเลาเบาบาง และมันจะดีขึ้น และมันก็จะหมดไปในที่สุด ดิฉันเชื่อเช่นนั้นนะคะ เพราะพระวจนะของพระเจ้าก็ได้ส่งสัญญาไว้เช่นนั้น ปัญหานั้น ฉันเลือกเอง ฉันก็ต้องรับมือกับมันด้วยตัวฉันเอง โดยการพึ่งพาในพระเจ้า แล้วเริ่มต้นแก้ปัญหานั้นด้วยวิธีของพระเจ้า พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนท่าทีพฤติกรรมคำพูดของเรา ต่อปัญหาต่อสิ่งที่เราเผชิญอยู่นั้น และดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกปัญหามีหนทางแก้ไขได้โดยพระเจ้า และเราให้ความร่วมมือกับพระองค์ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ